สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ในช่อง YouTube ทุกท่านนะครับมื้อนี้มาด้วยคลิป พาไปเบิ้งบรรยากาศอ่าอ่าทั้งถนนมุ่งหน้าช่องตะกิวนะครับผมปกติจะรายงานที่ช่องตะโก แต่วันนี้คลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมจะพาไปเบิ้งถนนช่องตะกิวเขาบอกว่าถนนสายธรรมชาติ ธรรมชาติยังไงมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับผม นี่ตอนนี้จอดอยู่ตรงนี้เลย ป้ายตรงสามแยกบ้านใหม่เลี้ยวซ้ายเนี่ยไปช่องตะโกนู่นแหละไปบุรีรัมย์นู่นนี่แดงแต่เลี้ยวขวาเขาว่าไปตาพระยา ก็คือเส้นทางไปช่องตะกิวนั่นแหละครับผม อ่าวันนี้วันที่สามสิบนะครับบันทึกเรื่องราวบนถนนอ่าของอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ววันที่สามสิบเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม เอ๊ตรงนี้แดงแปดสิบเอ็ดถ้าไปทางช่องตะกิวนะครับผมถ้าไปช่องตะกูก็ประมาณสี่สิบกว่า สามสิบสามสิบกว่าเนี่ยมาถึงสามแยกบ้านไม้ปกติเขาจะเลี้ยวซ้ายไปช่องตะโกเนาะแต่ไม่เราจะวนวงเวียนตรงนี้ เขาเรียกวงเวียนบ้านใหม่นะครับ เดี๋ยววงซ้ายนะครับเลี้ยวขวาคือขึ้นช่องตะโกนู่นแหละ โอ้ไปช่องตะโกนะครับผมแต่เขาจะเลี้ยวขวาไปทางช่องตะกิว ระยะทางกี่กิโลเนาะนะเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มวัดระยะทางตรงนี้แล้วกันเราจะใช้ไม้ตัวนี้เนี่ยวัดลบไปก่อน ปึ๊บศูนย์อ่ะไปเลย นะครับจากที่นี่ไปช่องตะกิวกี่กิโล นะครับ นี่ระหว่างทางครับท่านผู้ชม ก็ตรงนี้ก็เป็น เป็นพื้นที่ของอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับ ต้นไม้ช่วงนี้มันหนาหนาแรงหนาหนาหนาวเนาะไม่ใช่เข้าหนาฝนหรือเปล่านี่ใช่ไหมพี่ มัน
หน้าหนาว
หน้าหนาวนะครับมันก็หนาแรงนะนี่
หน้าแล้ง
ต้นไม้ก็เขียวเริ่มจะแดงหมดแล้ว สวยสวยงามนะครับ
เริ่มเปลี่ยนสี
เริ่มเปลี่ยนสีนี่ถ่ายสวยนะนี่บรรยากาศแบบนี้นี่ ก็วิ่งมาประมาณประมาณเจ็ดกิโลครับท่านผู้ชมเจ็ดกิโลมันจะมาถึงทางแยกนะครับทางแยกเป็นสี่แยกเลี้ยวขวาไปกุดเวียนเลี้ยวซ้ายโอ้ไม่ไปเยอะแยะเลยครับพี่น้องมาตอนเนี้ยถูกเลยเนี่ยมาวิ่งมาประมาณเจ็ดกิโลนะครับจากแยกบ้านไม้นี่จะมีป้ายแยกไปช่องตะกิวนะครับช่องตะกิวช่องตะกิวนั่นแหละครับผมเราเราเลี้ยวซ้ายนะครับไม่ได้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาจะเข้าหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งถ้าเลี้ยวซ้ายมามันก็จะเป็นทางหลวงชนบทนะเนี่ย อะไรสี่ศูนย์สองสามนี่ครับผม นี่ถนนก็จะประมาณนี้นี่มีมีป้ายเบอร์เริ่มเทิมเลยครับท่านผู้ชมถ้าผู้ใดมากะ ง่ายๆนะเดี๋ยวแต่วันนี้มาถ่ายคลิปให้ให้เบิ้งว่าถนนมันเป็นยังไงเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมครับ
อุ้ย
กลับมาถึง ช่วงกิโลเมตรที่สิบเอ็ดนะครับผมสิบเอ็ดโอ้ไงง่องเลยคือถนนประมาณนี้ครับ
โอ้โห ฝุ่นเต็มเลย
ถนนฝุ่นถนนยัง ยังยังเป็นเขาเขาเรียกถนนอะไรพี่
ชนบท
<laughs> ถนนชนบทเนาะ ก็คือยังเป็นลูกรังอยู่นะเป็นหินอยู่นะครับ เออแต่ท้องฟ้านี่สวยงามนะมื้อนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจ อดท้ายรูปนะท่านผู้ชม โอ้ถนน บึง ฝุ่นฟุ้งเลยท่านผู้ชม นะครับนี่ก็คือทางรถที่จะไปช่องตะกิ่วนะครับผมเป็นธรรมชาติจริงๆครับแบบบ้านๆเลย ครับขับผ่านเข้ามาก็จะพอหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นเป็นอย่างนี่ซ้ายมือนี่ นี่ก็ทับทิมสยามศูนย์สามเรียกอะไรตรงนี้นี่บ้านคนหรืออะไรนี่ อ๋ออบอบตทับไทยโอ้อบตคืออลังการแท้ อบตทับไทยใหญ่มากเลย <laughs> มาถึงจุดอบตทับไทยนี่เรา เขาก็ต้องเลี้ยวซ้ายท่านผู้ชมถ้าเลี้ยวขวาจะไปตัวอำเภอตาพระยาหรือไปสระแก้วไปกรุงเทพพุ่นแหละเห็นไหมตรงนั้นแต่แต่เขาออกซ้ายนี่ไปบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับมีป้อมตำรวจตำรวจบ่จับดอกตำรวจบ่อยู่นะครับ ทางนี้ก็เป็นเป็นโรงเรียนสังเกตสังเกตว่าเป็นโรงเรียนแล้วก็เป็นวัด บ้านทับทิมสยามศูนย์สามอะไรสิบห้ากิโลไม่เข้าใจ อ๋อทับทิมสยามยังไม่ถึง เหลืออีกสิบห้ากิโล ใช่ไหม
โอ้โบสถ์ก็สวยใช้ได้
อ๋อเด็กหน่อยไปโรงเรียนหมดนั่น จักโมงแล้วนี่ บ่ายโมงแล้วเด็กหน่อยกำลังไปโรงเรียนหมดหรือเลิกเรียน
กลับกลับบ้านกลับ
กลับบ้านปิดเทอมแล้ว <laughs> นี่ครับก็จะผ่านหมู่บ้านแบบนี่แบบนี้เลยนี่
เทอมแล้ว
นี่ มาถึงจุดนี้ก็ถึงจุดเฮ็ดถนนดำแล้วท่านผู้ชม อะไรนี่ งานก่อสร้างทางข้างหน้านะครับ อ๋อนี่เขาเฮ็ดถนนใหม่เลยตัวนี้ อืมสวยงามสวยงามบ่ทันได้ตีเส้นถ้าบ่ทันได้ตีเส้นแบบนี้ผู้ใดขับรถมายามกลางคืนต้องระมัดระวังนะครับมืดนะครับมองบ่เห็นหยังเลยเด้นี่ นะ ท้องฟ้าก็สวยนะครับอัดคลิปนี้อยู่ก็ช่วงบ่ายโมงนะครับผม นี่ โอ้ยังตรงอ๋อเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว เฮ็ดบ่ทันแล้วแบบอู้หลุม
เอียง
บรรยากาศก็ดีนะครับแบบบ้านๆเมืองเมืองปุ่นขับรถอีแต๊ก วิถีชีวิตโอ้ยเมืองปุ่น โอ้สวยงามมากๆเลยท้องฟ้า นี่ครับ มาถึง
แสง แสงหาย
มาถึงอีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็กำลังขยายถนน
แสงมันหาย
บ้านอะไรน้อนี่ ก็เรียกบ้านอบตทับไทยก็ยังอยู่ในพื้นที่อบตทับไทยนะครับ เป็นถนนคอนกรีตแน่นอนเลยเบิ่งไปสิ มาถึงอันนี้วัดอะไรนี่วัดโคกปราสาท วัดโคกปราสาท นี่ก็โรงเรียนโคกปราสาท แล้วก็ผ่านมาอีกนะครับยังไม่ถึงยังไม่ถึงช่องตะกิ่วนะครับท่านผู้ชม ออกจากแยกบ้านใหม่อ่ะ มา ยี่สิบเอ็ดกิโลแล้วแต่ถ้าเกิดเขาเลี้ยวขวาขึ้นช่องตะโกตอนนั้นเอ้ยเลี้ยวซ้ายขึ้นช่องตะโกตรงแยกบ้านใหม่ในป่านนี้ก็คงจะถึงหอดโนนดินแดงแล้วครับ แต่ถ้าเกิดรถติดนะครับมาทางนี้เป็นเส้นทางสายธรรมชาติจริงๆธรรมชาตินี่แหละยังสี่เลยนี่ แรงๆนะครับช่วงนี้ ผู้ใดขับรถขับแต่งนะครับรถกระบะรถยนต์รถเก๋งรถรถรถแต่งกะมาแบบระมัดระวังนะครับ ว่าเขากำลังเฮ็ดถนนอยู่ ขอแซงหน่อยครับรถปูน มาตลอดสองหางทางนี่เฮ็ดถนนอยู่นะครับท่านผู้ชม ยังเฮ็ดถนนอยู่เลยนี่มานี่ครับ ก็ ทำเรื่อยๆดูทางทำเรื่อยๆ ก็ทำความเร็วได้อยู่ประมาณนี้แหละสี่สิบห้าสิบ
ไม่ไม่ ไม่เด่นพอ
นี่มาถึงจุดนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ แต่เราดูข้างหน้าคืออ่าข้างหน้าเป็นสามแยกท่านผู้ชม สามแยกให้เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวซ้ายไปได้บุรุเขาบอกครับให้เลี้ยวขวานะครับผม ช่วงอ่ากิโลเมตรที่ตีไปสามสิบนั่นแหละถ้าวัดกิโลมา เลี้ยวขวา มาถึงจุดตรงนี้นี่ ช่องตะกิ่วอำเภอละหานทราย เราถ้าเราตรงไปถ้าเราตรงไปเขาตรงไปท่านผู้ชมมันก็จะไปเข้าเขตอำเภอตาพระยาหมดแหละแต่เขาเลี้ยวซ้ายนะท่านผู้ชมนะมันจะมีป้ายบอกตลอดทางเลยจริงถ้าผู้ใดบ่เคยมา เส้นทางสายธรรมชาตินี่โอ้สวยงามมากๆคุณนะภูเขาโอ้สวยจริงๆโอ
เนี่ยเมฆเริ่มเล็กอย่างเงี้ยตรงนี้
้ เดี๋ยวจะจอดรถถ่ายรูปนะครับ สวยงามมากๆครับท่านผู้ชมห้ามแซงมาสั่นไม่มีรถให้แซงเลยตอนนี้ โอ้เดี๋ยวระวังทางก็จะมี ฝูงฝูงวัวฝูงควายครับท่านผู้ชม โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเลย
นี่
โอ้อู เขาสวยด้วยหนึ่งตัวนี้ <laughs> เยอะมากเลย บัวลอยล้าน กับนางแบบบนถนน ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยท่านผู้ชม กลับมา มาถึงแยกนี่ท่านผู้ชมมาถึงแยกนี่อ่าเขาก็ต้องเลี้ยวซ้ายมีป้ายชัดเจนครับมีป้ายบอกชัดเจนถ้าเลี้ยวขวาก็ไปบุแหละไปตาพระยาครับผม แต่เราเลี้ยวซ้ายขึ้นเขาช่องตะกิ่วโอ้บรรยากาศดีมากเลยผูกเปนอนนะ แน่นอนเลย แน่นอนเลย ฐานที่สามนะครับแล้วก็มุ่งหน้าขึ้นเขาช่องตะกิ่วครับผม ถนนหลวงหมายเลขสามสี่สี่หกนะครับท่านผู้ชมช่องตะกิ่ว กำลังขึ้นเขาแล้วตอนเนี้ย เนี่ยตรงนี้มีป้ายช่องตะกิ่วนี่ครับผมนี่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 ช่องคลองตะกิ่วนะครับผม คลองตะกิ่วก็ข้างหน้านี่แหละเป็นสะพานอ่าช่วงนี้ ช่วงนี้วันที่ที่ผมอัดก็คือวันที่สามสิบ เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็ยังมีเจ้าหน้าที่มา อำนวยความสะดวกใช้เกียร์ต่ำขึ้นนะครับเพราะมันชันหน่อยเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวจอดนี่ นี่ครับ ระวังทางขึ้นนะครับท่านผู้ชมถนนผิวถนนก็ยังขรุขระอยู่นะครับยัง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 บ่สมบูรณ์นะครับฉะนั้นแล้วคนที่สัญจรผ่านช่องตะกิ่วก็ขอให้ระมัดระวังขับรถอย่างระมัดระวังนะครับอีกอย่างคือสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีนะครับท่านผู้ชม อืม นี่ แล้วก็เป็นเส้นทางสายธรรมชาตินี่แหละที่ผมบอกว่าเส้นทางสายธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้แหละครับต้นไม้โอ้โหเต็มไปเลย นี่ยังน้อยนะครับเดี๋ยวข้างหน้ามีแต่ต้นใหญ่ๆนี่แหละ เนี่ยรถบรรทุกถ้าผู้ใดรถบรรทุกมานี่ก็ต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมโอ้ เฮ้ย มันไถถลายเชยห้อยรถลงมานี่ เนี่ยใหม่ๆเลยมั้งนี่ อันตรายนะอันตรายดูขนาดมหัดผมเขาโค้งมันยังตึ๊ดๆถลายแล้วออกเลย ดูนะครับผู้ใดที่จะมาสาย ช่องตะกิ่วให้ดูเส้นทางก่อนนะครับสำหรับรถคันไหนที่ไม่พร้อมนะครับก็พิจารณาก่อนนะครับท่านผู้ชมพิจารณาก่อนผมรถเก๋งโตโยต้าวีออสเนี่ย ยังแบบบางบางครั้งมันยังถลายเลย <laughs> ขนาดโอ้ ห้อยดินถลายหรือเปล่า ผิวถนนไม่ค่อยดีนะ ชันเนี่ยเนี่ย ยังชันได้อีกเลย เนี่ยมันชันยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่คือฝั่ง จังหวัดสระแก้ว สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีนะครับนี่เครื่องปั่นไฟมีเครื่องปั่นไฟนะครับรู้สึกว่าจะเปิดให้ถึงวันที่สี่เท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นก็ปิดเพราะด้านขวามือของเราเนี่ยเลยเลยเข้าไปประมาณร้อยเมตรมันก็จะเป็นเขต ฝั่งประเทศกัมพูชาครับเป็นประเทศกัมพูชาบุญฟังบุญ นี่ต้นไม้ รถบรรทุกบอกว่าแนะนำให้มาเด้อทางนี้อันตรายมากๆเคยมีรถบรรทุกมาลงแล้วนะครับ ก็ เขตพื้นที่ตรงนี้มันมีรถถังนะใส่รถถังมาละ เป็นความชันของมันนะครับ อาจจะหมดแค่นี้เขา เขาเนินก็จะหมดแค่นี้แหละครับที่เหลือก็ทางเรียบทางลาดละ เออเสียวยางมากเลย มันจุดพักรถ นะครับจากช่องตะกิ้วไปเนี่ย สามสิบเจ็ดกิโลถึงโนนดินแดงนะครับ แต่ถ้าเกิดจากบ้านใหม่มานะครับตอนนี้ผมวิ่งมาตีไปสี่สิบกิโลเดี๋ยวผมจะ ไปถึงด้านช่องตะกิ้วนะครับว่าจะกิโลสี่สิบกิโลนะประมาณสี่สิบกิโลนะครับจากแยกบ้านใหม่มาถึงช่องตะกิ้วสี่สิบกิโล รถผู้ใดรถแต่งรถเตี้ยนะโอ้มาต้องระวังนะครับช่วงนี้แถวนี้ ข้างหน้าก็เป็นจุดสกัด ด่านระหว่าง จังหวัดบุรีรัมย์กับจังหวัดสระแก้ว ช่องตะกิ่ว เนี่ยแถวนี้ช้างมา โอ้ต้นไม้ท่านผู้ชมต้นไม้ อากาศตรงนี้ก็จะเย็นๆนะ ปกติเราต้องเข้าไปตรงนี้ โอ้ต้นไม้หลายต้นไม้ใหญ่ เนี่ย ตำรวจตระเวนชายแดนตรงนี้ เนี่ยเมื่อก่อนวันที่เขาลงกันนะตรงนี้ช้างมาตรงเนี้ย นี่ก็คือ ช่องตะกิ่วนะครับผมโอ้เสียเอฟ ไปต่อเรา ครับเปิดเปิดช่องจราจรตรงเนี้ยถึงวันที่สี่มกราคมครับพี่น้อง ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วอยู่ ข้างหน้าเดี๋ยวก็ ก็คงจะถึงถึงเขต อำเภอละหานทรายนะครับอำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่นี่คือทางช่องตะกิ่ว ครับผู้ใดจะมาก็พิจารณาก่อนแต่ว่าพอข้ามเขตมาฝั่งจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ถนนก็จะดีขึ้นมามาเยอะเลยแหละ นี่ แขวงทางหลวงชนบท จังหวัดบุรีรัมย์ นี่อ๋อนี่พื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดสระแก้วกับจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ ถึงแล้วบุรีรัมย์นี่ถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับมารอยต่อสี่สิบกิโลครับท่านผู้ชม รอยต่อจังหวัดสระแก้วกับจังหวัดบุรีรัมย์ เส้นทางสายธรรมชาติจริงๆเลยแหละนี่ ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยเต็มเลย ครับท่านผู้ชมเรา ก็มาถึง จุดตรวจตรงนี้เป็นจุดตรวจพื้นที่ อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ถึงแล้ว ฝั่งอำเภอละหานทราย มาถึงก็ชะลอชะลอนะครับ นี่ตรงนี้เป็น อ๋อเทศบาลตำบลหนองแวงอำเภอละหานทรายนะครับท่านผู้ชม ก็มาถึงจุดนี้ก็ถือว่าถึงฝั่งอำเภอละหานทรายก็ที่เหลือก็ เส้นทางก็เป็นเส้นทางในหมู่บ้านแล้วแหละท่านผู้ชม จังใดก็ฝากไปถึง เอฟ ซี ผู้ที่ใช้รถไฟถนนทุกท่านนะครับก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังปลอดภัยกลับไปถึงบ้านนะหลังปีใหม่ปีหน้าก็กลับไปเฮ็ดงานลุยงานต่อหาเงินหาทองต่อพี่น้องเนาะครับกับประมาณนี้เนาะก็เป็นคลิปเรื่องราวถึงถนนบันทึกไว้กับวันที่สามสิบ เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามช่องตะกิ่วนะครับรอยต่อระหว่างจังหวัดสระแก้วกับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเส้นทางสายธรรมชาติหลีกเลี่ยงช่วงเทศกาลนะครับจะบอกว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์หรือว่ารถติดในเขาช่องตะโกถนนสายนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนสามารถมาใช้สัญจรได้นะครับ จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อต่อไปนะครับกดรูปกระดิ่ง Subscribe นะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ